สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Wat Imagine Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถาม แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ รถที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็ เกี่ยวกับในเรื่องของรถที่ เลขที่คอกับเลขที่เครื่องไม่ตรงกัน เราถือว่าเป็นรถผิดกฎหมายหรือเปล่า ก็เดี๋ยวขอตอบตรงนี้เลยนะครับว่ารถที่เลขที่คอกับเลขที่เครื่องไม่ตรงกันนะครับ เราต้องดูเป็นเคสๆไปนะครับ แต่ถ้าตีแบบตามหลักใหญ่ก็คือ ไม่ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ คือไม่จำเป็นต้อง เลขที่คอกับเลขที่เครื่องจะต้องตรงกันเสมอไป แล้วก็รถจะเป็นรถที่จดทะเบียนได้ถูกต้องตามกฎหมาย รถที่จดทะเบียนได้ตามกฎหมาย แม้เลขที่คอกับเลขที่เครื่องจะไม่ตรงกัน นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อย่างนี้ครับ เลขที่คอก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลขที่เครื่องก็จะอยู่ด้านล่าง ด้านล่างของตัวรถนะครับ ตรงเครื่องนะครับ ถึงแม้ว่า เลขที่คอกับเลขที่เครื่องจะไม่ตรงกัน ก็สามารถจดทะเบียนได้นะครับ ถ้า ตรงตามสมุดคู่มือที่แจ้งไว้ สมมติเลขที่คอแจ้งไว้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่เลขที่เครื่องเป็น สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือ สามารถจดทะเบียนได้ถ้าตรงตามคู่มือนะครับ ตามที่แจ้งกับทางขนส่งไว้นะครับ แต่ว่าถ้า รถรุ่นใหม่ๆนะครับ ผมสังเกตรถรุ่นใหม่ๆ อย่างคันเนี้ยเป็นดัตปี สามเจ็ดนะครับ เลขที่คอกับเครื่องก็จะตรงกันแล้ว เพราะว่าจะเป็นรหัส เอ็น แซด นะครับ สมมุติตรงตัวเครื่องเป็น เอ็น แซด หนึ่งสองสาม คอ เอ่อ ตรงคอนะครับเป็น เอ็น แซด หนึ่งสองสาม ตรงเครื่องก็จะเป็น เอ็น แซด แล้วก็มี E E นี่คือความหมายมาจากเครื่องยนต์นะครับ น่าจะเป็น Engine นะครับ แล้วก็เป็น หนึ่งสองสาม เหมือนกันนะครับ ก็คือรถรุ่นหลังๆเนี้ยจะเป็นประมาณว่า เอ่อ เขาถ้าตามที่มีความรู้มาเลยก็คือเขาบอกว่า สมัยเนี้ยรถที่ผลิตก็คือเครื่องกับโครงจะผลิตที่เดียวกันเบ็ดเสร็จจบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนโครงกับเครื่องจะผลิตคนละที่เลขที่ออกมาบางครั้งก็ไม่ตรงกัน แล้วก็มีอย่างพวกรถที่จดประกอบอย่างรถพวก ชาลีที่มีทะเบียนบางครั้งก็อาจจะมีการ เอาเครื่องของอีกเครื่องมาใส่ แต่ว่าแต่ว่าตอนจดทะเบียนนั้นมีการเปิดให้จดทะเบียนอย่างปีสามเจ็ดที่จดทะเบียนนะครับ ก็คือ ก็คือจะจะคอกับเครื่องก็จะไม่ตรงกัน แต่ก็สามารถจดทะเบียนได้ตามกฎหมาย เพราะว่าในการแจ้งต่อขนส่งก็คือ ถูกต้อง ของชาลีก็จะขึ้นต้นด้วย ซี เอฟ นะครับ สมมติชาลีจะเป็น ซี เอฟ ห้าสิบ ซี เอฟ ห้าสิบ ถ้าเป็นเลขเลขที่เครื่องสมมติ ซี เอฟ ห้าศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ แต่ถ้าเครื่องเป็น ซี เอฟ ห้าศูนย์ อี สี่ห้าหกเจ็ด อย่างเงี้ยมันก็สามารถจดทะเบียนได้เหมือนกันเพราะหลายคนจะมาตั้งธงว่า เลขที่คอกับเลขที่เครื่องไม่ตรงกันจะตีเป็นรถผิดกฎหมายไม่ใช่นะครับให้ทำความเข้าใจสมัยนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นสมัยใหม่อ่ะโอเคตามนั้นนะครับ คอเครื่องไม่ตรงกันอาจจะผิดกฎหมายแน่ๆแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับรุ่นเก่าๆก็คือเนี่ยเหมือนเหมือนรถชาลีอย่างเงี้ยครับ ก็คือการจดทะเบียนก็คือจดได้ตามปกตินะครับเนี่ยอย่างคันนี้ก็คือจดได้ตามปกติ เพราะแต่คอกับเครื่องก็ไม่ได้ตรงกันนะครับแต่รหัสก็คือเป็น ซี เอฟ ห้าสิบ นะครับนะฮะ เพราะว่ามีจุดเริ่มต้นก็คือมี แฟนแฟนเพจท่านหนึ่งน้องๆนะครับถามมาในช่อง Facebook ของผมนะครับว่าว่าไปซื้อรถชาลีมาแล้วก็ คอกับเครื่องแบบมันเขาไม่ได้พูดถึงคอกับเครื่องเขาพูดถึงแต่ว่าเจ้าของเก่ามีสำเนาเจ้าของเก่าก็เลยถูกต้องตามกฎหมายไหมทะเบียนโอน มีสำเนาเจ้าของเก่าให้ผมก็เลยแจ้งไปว่าถ้าเป็นสำเนาเจ้าของเก่าแต่ว่าเจ้าของเก่าไม่ได้เซ็นโอนมอบอำนาจหรือโอนลอยไว้ให้ก็ก็คือเราต้องไปตามเจ้าของเก่าให้เซ็นโอนนะครับก็ยังถือว่า ยังไม่ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าจะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องไปให้เจ้าของเขาโอนมาให้เรียบร้อยนะครับเพราะบางคนบางทีเจ้าของมีสำเนารถของเจ้าของเก่าแต่มีแต่สำเนาแต่ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากว่าใช้เส้นใช้อะไรนะครับก็คล้ายๆกับรถชาลี นะฮะที่สมัยก่อน จดทะเบียนได้เขาเปิดให้จดทะเบียนปีสามเจ็ดนะครับก็คือจดทะเบียนได้แต่ว่าก็ต่อทะเบียนมาเรื่อยๆแต่บางคันที่ไม่ได้ต่อทะเบียนมาหลายๆปีอย่างเงี้ยตามความเข้าใจของผมก็คือ มีกฎหมายใหม่มาถ้าต่ำกว่า เก้าสิบ ซีซี ก็คือจดทะเบียนไม่ได้คันที่มีเล่มอย่างเพื่อนผมเคยมีคันที่มีเล่มแต่ก็ไปจดทะเบียนใหม่ไม่ได้นะครับแต่ผมต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เพราะวันนั้นผมเห็นในในเพจนะครับมีคันที่ขาดหลายๆปีแต่ก็สามารถจดทะเบียนได้อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจดจดได้จริงตามนั้นจดได้จริงอะครับพอเขาไปจดจริงๆเขาถ่ายที่ขนส่งจดได้จริง แต่ความคิดผมก็คงต้องเปลี่ยนไปใหม่เพราะเพราะผมเข้าใจว่าผมพยายามต่อให้มันครบทุกปีครับเพราะว่า กลัวว่าเดี๋ยวถ้ามันขาดปุ๊บแล้วเดี๋ยวไปตรงกับกฎหมายใหม่ถ้าต่ำกว่า เก้าสิบ ซีซี แล้วจดไม่ได้อย่างเงี้ยรถมันก็จะเหมือนมีเล่มอย่างเดียวแต่ไม่สามารถจดทะเบียนได้ ก็เลยพยายามต่อทุกปีฮะตอนนี้ก็คือหลายๆอย่างเราต้องค่อยๆ ศึกษามีอะไรที่แปลกๆใหม่ๆมาเรื่อยๆครับ วันนี้ก็เลยอยากจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านเอาไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของ เลขที่คอกับเลขที่เครื่องนะครับ ดู คือสรุปก็คือไม่ต้องเน้นว่า คอกับเครื่องจะตรงกันไหม ต่อให้ไม่ตรงกันแต่ว่าขอจดทะเบียนไว้ในคู่มือ เลขที่คอหนึ่ง สอง สามเลขที่เครื่องสาม สี่ ห้าไม่ตรงกันก็คืออันนั้นก็คือถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ต่อให้เลขที่คอกับเลขที่เครื่องตรงกันแต่สมุดที่แจ้งไว้ไม่ตรงกันก็ถือว่าผิดกฎหมายนะครับยังไงก็ฝาก ความรู้เราต่างๆเหล่านี้ให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอ ลาไปก่อนนะครับมีอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาทางในช่อง YouTube ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดถูกใจกด Subscribe และกด เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ